นี่อะไรอะ
ธารามีนางเงือก อยู่นู่นน่ะดำๆอยู่ตรงนู้นไกลๆอ่ะ
หนูก็ใส่เสื้อนางเงือก
ใช่ธาราทะเลนี่มีนางเงือกด้วยโอเค
นี่อะไรอะ
ใกล้ถึงยังใกล้ถึงตัวหรือยังเนี่ย
ไปถึงตัวแล้วยังเนี่ย
<laughs> ยังไม่ถึงเลยธารามันอยู่ลึกจังอะ ลึกมากไม่โอ้ยเจอแล้วธาราเห็นไหมมา
ซูซาซูซาซูซูซาซาปาทังกา
เช้าวันที่ 2ของทริปไปเที่ยวทะเล วันนี้น้องธาราจะพาเพื่อนๆไปเล่นอะไรอีกนะ ไปชมกันเลยนะครับ
ทำหมอปลาตรงนี้แล้วกันนะ หมอปลาใส่ทรายให้เต็มเต็มหน่อย ใส่ทรายให้เต็ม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  แล้วก็หาที่ตั้งกำแพงเมือง แล้วก็วางปุ๊บ <laughs> ไหนโอ้ยกำแพงหัก <laughs> นี่ธารามันต้องเคาะ นี่ธาราต้องเคาะก่อนเคาะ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  เคาะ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  เคาะแล้วก็เปิดธาราดู เอ้ย โอ้ ไม่ออก <laughs> โอ้ยไม่สำเร็จจ้า ดูแล้วกำแพงเมืองแบบนี้จะสร้างยากเนี่ย
ป๊าป๊า หนูต้องทำสำเร็จ
หรอครับ
ใช่เพราะว่าหนูมีวิธ
หนูมีวิธีหนูทำยังไง
ี ก็แค่เอาแป้งโปะแล้วก็แบบลูบๆแล้วก็แบบนี้
อ๋อเอาทรายโปะ ใช่ไหมแล้วก็เอาลูบๆทำไงแล้วก็เคาะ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 ต้องเคาะเคาะนี่อย่างนี้ด้วยเคาะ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 
คือมันจะออก
โอเค เคาะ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  อ่ะค่อยๆเปิดออกมา เอ้ยไม่ได้ทาระเดี๋ยวต้องทำใหม่
ทำไมไม่ได้อะ
<laughs> เป็นเพราะว่าเราอัดแน่นเกินไป
นี่อะไรอะ
ธารามีนางเงือก อยู่นู่นน่ะดำๆอยู่ตรงนู้นไกลๆอ่ะ
หนูก็ใส่เสื้อนางเงือก
ใช่
นี่อะไรอะ
ธาราทะเลนี่มีนางเงือกด้วย แม่บอกแล้วว่าเป็นนางเงือก
เฮ้ย
ใช่
เห็นป่ะคะนะ
ใช่เลยนางเงือกเดินไปดูใกล้ๆไหมไปดูดิว่านางเงือกหน้าตาเป็นไงเร็ว
ฝากไว้ก่อนนะลุงปู
ใช่น่ะ มีหัวแล้วก็มีหางด้วย ใช่เลยเป็นนางเงือก เห็นเปล่าดำๆน่าจะเป็นนางเงือกแน่ๆเลย
ทำไมนาง
ไกลๆอะลูก
พ่อฟ้าทำไมไม่ตะโกน
ป๊าป๊าไม่กล้าป๊าป๊ากลัวเป็นแบบนางเงือกใจร้ายอะอยู่ไกลๆตรงนู้นน่ะ น่ะ
น่ารักซากปูเต็มเลย
ไหน
เนี่ย
ใช่แม่ปูที่เราเจอแต่มันตายแล้ว
เนี่ยเต็มเลยด้วยเนี่ย
เนี่ยธาราปูตาย แต่ลองดูหน้าดิ นี่แน่ใช่เลยแบบเดียวกันเลยใช่ไหมที่เราเจอลูก ปูตาย
หรือว่าเป็นแม่ของเรา
ตัวนี้เหรอน่าจะใช่นะนี่อีกตัวนี้ลูกเนี่ย
ส่วนนั้นเป็นแม่คนนี้เป็นพ่อ
เนี่ยนี่อีกตัวนึงนะลองพลิกมาดูซิตายหรือยัง
เป็นแม่หรือว่าเป็นพ่อ
ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อนะตัวเมื่อกี้เป็นแม่ นี่จับได้เลยนี่ธาราปูทะเลตายแล้วทำไมถึงตายไม่รู้แม่ ปูตายอ่ะ
โดนฆ่าหรือเปล่า
น่าจะใช่นะอาจจะติดมีเปล่าติดอวนเปล่าแล้วก็หลุดอะไรประมาณนี้เลยตายเลยนะ มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วปูอยู่นี่สองตัวเดี๋ยวเราเอาปูตักปูขึ้นไปฝั่งไหมลูกเอาไหมมาเดี๋ยวแบบธาราตักเองนะให้มาป๋าตักให้
หนูตักเอง
มาตักแล้วตักปูไป ตักไปฝั่งเร็ว ทำศพปูเนาะปูจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เอ้ย <laughs> ตักไม่ติด นี่แน่โอเคได้ตวงแล้วไปเร็วไปฝังเร็ว ถือดีๆถือดีๆไปเร็วไปเร็ว เอาปูไปฝัง ฝังตรงไหนดี
เดี๋ยวปูรอตรงนี้ก่อนนะ
อ๋อโอเคจะเอาอีกตัวนึงเหรอลูก ไปตักอีกตัวเหรอ
ไม่ใช่อยาก
นี่เราต้องขุดหลุมก่อนขุดหลุมฝังก่อนดิลูก
เขาก็
ขุดหลุมขุดหลุม
หลุม
โอเค
ปูมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ขุดยากครับพี่ลูกทรายมันค่อนข้างแข็งนะตรงนี้ ได้ยังเดี๋ยวปาช่วยมาปาช่วยขุด
ได้ละ ไป
เดี๋ยวปาช่วยขุด
เหนื่อยจะไป
โอเค อ่ะฝังเลย โอเคนะไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะเจ้าปู
แต่แล้วค่ะพ่อ
ไปเอาพ่อมาด้วยเหรอ ไปตักมา
พ่อพ่ออยู่ไหน
พ่อปูเหรอลูก
นี่ไง
นี่ไงโอเคไปตักมา เป็นไรตายไม่รู้เนาะน่าสงสาร เดี๋ยวป้าช่วยจับอึ๊บโอเค
ลงปากปี
เอาไปฝังเอาไปฝัง ฝั่งตรงไหนดี พ่อฝั่งตรงไหน พ่อปูอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค น่าสงสารจังเลยเนาะ มาขุดหลุมฝังกัน ขุดลึกๆขุดลึกๆขุดลึกๆอึ๊บ โอเค ลึกยัง
ตึงแล้ว
พอยังเนี่ย
พอแล้ว
โอเคเอาปูเข้าไป โอเค กบเลย ไปเป็นเทวดาอยู่บนท้องฟ้านะพ่อปู
พ่อปูบ๊ายบาย
โอเค
ไหนแม่ปูอะ
แม่ปูก็ทลาฝั่งไปเมื่อกี้แล้ว เรียบร้อย
แล้วแค่ แม่เหลือแค่รูป
แล้วจะบอกอะไรพ่อปูก่อนไหมเนี่ยบอกอะไรพ่อปูก่อนไหม
พ่อ แต่พ่อปูแต่เมื่อกี้หนูเห็นพ่อปูอะไปลงน้ำแล้วก็เจอกับ ปลาตัวใหญ่ๆ
อ้าวอ๋อแล้วก็โดนปลากัดอย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็เลยตุยเลยเหรอ ว่าแล้ว
ใช่
โอ้สู่ภพภูมิที่ดีนะเจ้าปูนะ ธาราป๊าป๋าเห็นปูมานี่เร็ว นี่อยู่นี่เมื่อกี้ป๊าป๋าเห็นปูอยู่ในรูนี้ จริงๆ
เฮ้ย
ใช่
จริงแล้ว
มันมีปูตัวใหญ่อยู่ข้างในเมื่อกี้ป๊าป๋ามองไปแล้วมันแอบวิ่งเข้าไปอะลูกรูใหญ่มากมีปูอยู่ข้างใน
เอามันเคลียร์
ฮะ
เอาไม้มา
เนี่ยมันมีปูตัวใหญ่อยู่ข้างในจริงๆด้วย ไหน โอ้ทาราเยอะมากรูปูจริงๆด้วยนี่ไง
คุณจะรู้
เนี่ยธาราลองดูดิมีตัวนะข้างในเนี้ย แต่มันอาจจะมืดมองไม่เห็นนะแต่มันมีตัวนี่นี่อีกนี่นี่นี่มาดูดิโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
ป๊าป๊านี่ก็อะไรนะนี่
อันนี้ตัวเล็ก
นี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็ก
เดี๋ยวเราจะดูนะว่ามีปูจริงหรือเปล่า แต่เราจะไม่ทำร้ายมันนะครับแค่ขอดูเฉยๆ
บอกว่าปูฉันขอดูหน่อยเลยแล้วก็กลับลงทะเลได้ไปเลย
ใช่ ได้โอเค ขอดูตัวหน่อยนะว่าตัวใหญ่หรือเปล่า ขอดูตัวหน่อย
เงียบเงียบ
ใช่ หรือว่ามันสามารถที่จะขุดหนีเราไปได้เรื่อยๆก็ไม่รู้นะทารา
หรือว่ามันมีที่แอบซ่อน
ไม่รู้นะ
หลับนี้ต้องรอไปก่อน
โอเค ใกล้ถึงยัง ใกล้ถึงตัวหรือยังเนี่ย
ไปถึงตัวแล้วยังเนี่ย
ยังไม่ถึงเลยทารามันอยู่ลึกจังอะ ลึกมากไม่โอ้ยเจอแล้วทาราเห็นไหมมาแล้วนี่ไงปู เห็นเปล่านี่ไงพอแล้วลูกดูมันแค่นี้พอแล้ว
โอ้ย
เห็นเปล่าปูทะเล
ตัวอะไรไม่ไหวห นะโชคดี
เอ้ยไม่ต้องไปปิดมันหรอกปล่อยมันลูกอย่างนั้นแน่ bye bye นะปูทะเล
บ๊ายบายนะปู
เดี๋ยวมันตายลูกอย่าไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันออกไม่ได้ โอเค
ป๊าป๊าเดี๋ยวไปดูอังใหม่กัน
เจอตัวแล้ว <laughs> เราไปเดินเล่นริมทะเลกันก่อนเร็ว
ลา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 
ลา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 
ลาลา ลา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 
ไปดูที่ว่าสวยแค่ไหน
ป๊าป๊า อังอะไรอ่ะ
อันไหน แป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวป้าเดินดูก่อน นี่ฮาลามาดูปูเฉฉวน นี่เห็นปูไหม
แหง
เห็นไหมนี่นะนี่นะ
ก็ออกมาเป็นลูกเลย
ใช่ปูอยู่ในหอย เรียกว่าปูเฉฉวน น่ารักไหมลูกเอ้ยออกมาไม่ได้นะเจ้าปูเฉฉวน
อุ้ยอุ้ย อย่า
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะพี่
โอ้ยช่วยมากไม่ได้
เอ้ย ธาราจับไม่ได้นะครับมันกลัวเห็นไหมเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปปล่อยมันแล้วนะ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติดูไหมดูก่อนไหมนี่เจ้าปูเฉฉว
ตัวเล็ก
น bye bye
ตัวเล็กนิดเดียวเลยอ่ะ
บ๊ายบายปูก่อนบ๊ายบายก่อน
bye bye
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
ไปเอาไปคืนก่อน โอ้ย เอาไปคืนธรรมชาติก่อน ไปเลยเจ้าปูเฉฉวน bye bye ฝากเพื่อนเพื่อน
เพื่อนกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องธาราด้วยนะคะบ๊ายบาย
ธาราด้วยนะคะ bye bye
บ๊ายบา
bye bye
ย